สวัสดีค่ะ นักเรียนป สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta เหมือนเดิมนะคะะวันนี้นะคะคุณ krutukta จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนในบทที่หนึ่งนะคะ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะอ่าทีนี้นะคะวันนี้เราจะทำลงในแบบฝึกบันทึกกิจกรรมนะคะ นักเรียนในหน้าที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสี่ นะคะ แล้วก็ใช้หนังสือเรียนนะคะ ควบคู่กันไปด้วยนะคะะทีนี้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อหยิบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะคะบทที่หนึ่ง สมบัติและการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะ เรามาอ่านแนวคิดสำคัญพร้อมกันค่ะนักเรียน นักเรียนอ่านด้วยนะคะ อ่านแนวคิด ให้นักเรียนอ่านแนวคิดสำคัญพร้อมกันค่ะนักเรียน วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน จึงนำไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกัน วัสดุบางชนิดเมื่อนำมาผสมกันแล้ว วัสดุที่ได้อาจมีสมบัติเปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานและเลือกวัสดุไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ ต้องพิจารณาจากสมบัติของวัสดุนั้นๆ วัสดุบางชนิดที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่านะคะอ่าในที่นี้นะคะเขาก็บอกว่า วัสดุแต่ละชนิดนะคะ นักเรียนมีสมบัติการดูดซับน้ำได้แตกต่างกันนะคะอ่านักเรียนจะเห็นว่าวัสดุบางชนิดไม่สามารถดูดซับน้ำได้ใช่ไหมคะ อย่างที่เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมพลาสติกมีคุณสมบัติดูดซับน้ำไหมคะนักเรียน พลาสติก ไม่มีนะคะ ไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำนะคะ แต่ผ้าล่ะคะนักเรียน ผ้ามีสมบัติการดูดซับน้ำไหมคะ ผ้า มีนะคะนักเรียน แต่ถ้าเป็นผ้าบางๆเป็นไงคะ ดูดซับน้ำได้น้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นผ้าหนาๆนะคะนุ่มๆนะคะ นักเรียนก็จะสามารถดูดซับน้ำได้เยอะนั่นเองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์เนี่ยได้แตกต่างกันใช่ไหมคะนักเรียน บางชนิดเนี่ยเมื่อนำมาผสมกันแล้วจะมีสมบัติเปลี่ยนไป นักเรียนเคยเห็นแป้งไหมคะ แป้งที่เอามาทำขนมนะคะนักเรียน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าอย่างนี้นะคะนักเรียน หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแป้ง แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะนักเรียน นักเรียนเห็นแป้งที่บ้านนักเรียนไหมคะ ผงแป้งน่ะ แป้งทาหน้าทาตัวเนี่ยนักเรียน ใช่ไหมแป้งจัดอยู่ในสถานะของแข็งใช่ไหมคะอ่าเป็นผงๆใช่ไหมคะแป้งนะคะทีนี้เมื่อเรานำไปใส่น้ำเป็นไงคะคุณสมบัติของของแป้งเปลี่ยนไปไหมคะเปลี่ยนใช่ไหมคะอ่าทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ วัสดุนั้นๆนะคะเมื่อนำมาผสมกันแล้วสมบัติก็จะมีการเปลี่ยนไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นแป้ง แป้งที่เราใช้แป้งข้าวเหนียวอ่ะนักเรียนแป้งที่เราใช้ทำขนมเนี่ยแป้งข้าวเหนียวเนี่ยเมื่อเรามาผสมกันกับน้ำเนี่ยเป็นยังไงคะนักเรียน อ่าก็จะเหนียวหนืดเลยใช่ไหมคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็มาอ่านนะคะข้างล่างพร้อมกันนะคะ รอบตัวเรามีวัตถุหรือสิ่งของมากมายเช่นของเล่นของใช้ซึ่งทำจาก วัสดุชนิดต่างๆทั้งที่มีสมบัติเหมือนกันและแตกต่างกัน วัสดุมีสมบัติต่างๆหลายประการเช่นขรุขระเรียบมันวาวแข็งยืดได้งอได้ ใสทึบนอกจากสมบัติเหล่านี้แล้ว นอกจากสมบัติเหล่านี้แล้ววัสดุยังมีสมบัติอื่นอีกหรือไม่และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรเราจะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้อ่ะทีนี้นะคะ ก็เป็นยังไงคะนักเรียนวัสดุของเราเนี่ยมีทั้งของเล่นของใช้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำมาจากวัสดุ หลากหลายชนิดนะคะแต่ หลากหลาย และก็ทำมาจากวัสดุหลากหลายชนิดนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะทีนี้นะคะให้นักเรียนเปิดแบบบันทึกกิจกรรมนะคะในหน้าที่สามสิบสองขึ้นมาเลยค่ะนักเรียนหน้านี้นะคะทีนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ มาสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะนักสำรวจความรู้ก่อนเรียนค่ะนักเรียน อ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งเลยค่ะนักเรียนการทดสอบการดูดซับน้ำของวัสดุทำได้อย่างไรนะคะเขาให้นักเรียนนะคะติ๊กเครื่องหมายถูกต้องนะคะลงไปในช่องว่างหน้าประโยคนั้นนะคะช่องแรกนะคะ นำวัสดุจุ่มน้ำในแก้วแล้วนำวัสดุขึ้นจากนั้นสังเกตระดับน้ำในแก้วที่เปลี่ยนไป ทดลองนะคะในข้อหนึ่งนักเรียนเห็นหนังยางไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูตะแคงให้ดูนะคะนี่หนังยางระดับน้ำเนี่ยจะอยู่ที่หนังยางตรงนี้ค่ะคุณครูให้มันมาอยู่ระดับเดิม นี่นะคะจากนั้นนะคะ คุณครูจะใช้ วัสดุนั้นนะคะนักเรียนจุ่มลงไปวัสดุนั้นก็คืออะไรคะนักเรียนกระดาษทิชชู่นะคะดูซิว่าข้อหนึ่งเนี่ย เมื่อนำวัตถุจุ่มลงไปในแก้วแล้วเนี่ยแล้วก็นำวัตถุนั้นขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นน้ำในแก้วจะเปลี่ยนไปเหมือนในโจทย์บอกหรือเปล่านะคะ หาอะไรรองก่อนนะคะ จุ่มเลยค่ะ คุณครูจุ่มแล้วนะเด็กๆดูนะ เป็นไงคะนักเรียน น้ำที่อยู่ในแก้วนะคะ น้ำที่อยู่ในแก้วเนี่ยลดลงไหมคะ มีการเปลี่ยนไปไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนสังเกตแล้วมันมีการเปลี่ยนไปก็ให้นักเรียนติ๊กนะคะ เครื่องหมายถูกในช่องแรกเลยนะคะ อ่า อันนี้มีการเปลี่ยนไปนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ นี่เห็นไหม เหลือเท่านี้นะคะ นักเรียน เหลือเท่านี้นะคะ เห็นไหม อ่า มาดูนะคะ บรรทัดที่สอง เห็นไหมคะ อ่านบรรทัดที่สองค่ะ หยดน้ำลงบนวัสดุแล้วสังเกตปริมาณน้ำที่เหลือบนวัสดุ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะคะ ทีนี้ เรียนดู นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะเทลงไป อ่า เป็นยังไงคะนักเรียน เมื่อกี้เห็นคุณครูเทอยู่ใช่ไหมคะ น้ำนะคะ ไม่ได้แสดงว่า กระดาษทิชชู่นะคะ มีคุณสมบัติเป็นยังไงคะ ดูดซับน้ำใช่ไหมคะ แล้วอันนี้เราเรียกว่าการทดสอบการดูดซับน้ำไหมคะนักเรียน อ่า ใช่ไหมคะ ถ้าใช่นักเรียนก็ติ๊กลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ คุณครูย่อคุณครูลงก่อนนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ช่องที่สามนะคะ ช่องที่สามในข้อหนึ่งนะคะ นำวัสดุจุ่มน้ำและนำขึ้นมาตากแดด แล้วจับเวลาที่วัสดุแห้ง สามารถดูดซับน้ำได้นานเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบนะคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้ ช่องที่สามนี้เราต้องติ๊กถูกไหมคะ ติ๊กถูกนะคะนักเรียน อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ วัตถุต่อไปนี้ทำจากวัสดุอะไรนะคะ และก็ทำเครื่องหมายถูกต้องนะคะ ในคุณสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ นักเรียน อ่า ผ้าเช็ดโต๊ะทำมาจากวัสดุอะไรนะคะ นักเรียน ผ้าใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้มีสมบัติการดูดซับน้ำไหมคะ อ่า มีนะคะ ถ้ามีก็ให้นักเรียนนะคะ ติ๊กตรงช่องคำว่าดูดซับน้ำนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ จานกระเบื้องทำมาจากวัสดุอะไรคะนักเรียน จานกระเบื้อง ทำมาจาก กระเบื้องใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ มีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำไหมคะ อ่า มีไหมคะ ไม่มีนะคะ นักเรียนก็ติ๊กตรงคำว่าไม่ดูดซับน้ำนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน เปิดไปที่หน้า สามสิบสาม ค่ะ มีต่อนะคะ นักเรียนมันยังมีต่อนะ ต่อจากหน้า สามสิบสอง เมื่อกี้นี้นะคะอ่าอ่าหนังสือนะคะ นักเรียนหนังสือทำมาจากอะไรคะนักเรียน กระดาษนะคะ นักเรียนหนังสือนะคะทำมาจากวัสดุที่มีชื่อว่ากระดาษนะคะ แล้ว สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุเป็นยังไงคะ กระดาษเนี่ยดูดซับน้ำไหมคะนักเรียน ดูดซับน้ำนะคะ ก็ให้นักเรียนติ๊กลงไปนะคะอ่าต่อไปค่ะ กล่องพลาสติกค่ะนักเรียนพลาสติกใช่ไหมคะ และก็มีสมบัติการดูดซับน้ำเป็นยังไงคะ ดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำคะนักเรียน ไม่ดูดซับน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ กล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมทำมาจากวัสดุอะไรคะ โฟมใช่ไหมคะอ่า ดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำคะ ไม่ดูดซับน้ำนะคะอ่าต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่สามเลยนะคะ เรามาดูข้อที่สามเลยค่ะ อ่านโจทย์ข้อที่สามเลยค่ะนักเรียน เมื่อผสมแป้งสาลีกับน้ำนะคะ สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมเปลี่ยนแปลงไปจากสมบัติของแป้งสาลี หรือไม่อย่างไร สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมเขามีให้นักเรียนเขามีช่องนะคะ อยู่หน้าข้อความนะคะ ให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะนักเรียนคิดว่าคุณสมบัติของแป้งเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือว่ายังเหมือนเดิมคะนักเรียน มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยสมบัติของแป้งสาลีจะเปลี่ยนแปลงจากของแข็งหรือว่าผงนะคะ นักเรียนเป็นอะไร เป็นของเหลวแล้วก็หนืดนะคะ หนืดก็คือเหนียวเหนียวนะคะ นักเรียน อ่า ต่อไปเลยค่ะ มาดูต่อเลยนะคะ นักเรียน มาดูต่อในหน้าที่ สามสิบสี่ ค่ะนักเรียน หน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ ข้อสี่ วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดย โดยอะไรคะนักเรียน วัสดุบางอย่างที่สามารถใช้แล้วเนี่ยนักเรียน แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่เนี่ย นักเรียนยกตัวอย่างอะไรคะ อ่ะ คุณครูยกตัวอย่างเป็น ขวดน้ำแล้วกันนะคะ ขวดน้ำเนี่ยนักเรียนเราสะเมื่อเราดื่มเสร็จแล้วเรายังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือเป็นยังไงคะ เอาไว้กรอกน้ำใส่ในตู้เย็นนะคะ อ่า แล้วเขาบอกว่านำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยนะคะ เราก็นำไปล้างใช่ไหมคะ อ่า ไปล้างให้มันสะอาดแล้วก็เอามา อ่า กรอกน้ำใส่แล้วก็เอาไว้ในตู้เย็นเก็บไว้กินเย็นๆได้นะคะ หรือใครจะนำขวดน้ำนี้นะคะ อ่า ใครจะนำขวดน้ำนี้เนี่ยไปปลูกเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะ นักเรียน แล้วก็ไปตกแต่งเป็นแจกันก็ได้ สำหรับคุณครูนะคะ ก็พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ นักเรียน บ๊ายบายค่ะ